สวัสดีค่ะ อิ่มก็จะมาแนะนำสกุชชี่ลงแผงล็อตที่สิบของอิ่มนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นตัวยิบยิบย่อยๆแล้วนะคะ ไม่ใช่ตัวแบรนด์แล้วนะ ก็เป็นพวกยิบย่อยขายราคาเบาๆนะคะ ก็เริ่มกันเลยค่ะ ก็เป็นน้องเต่านะ เราจะพวกนี้เราจะรีวิวเร็วๆที่สุดนะ น่ารักมากเลยนะ น้องเต่านะ เอ่อ เดี๋ยวบีบให้ดูความ slow slow เบอร์นี้นะ slow นะคะ slow นะ น่ารักด้วยนะ อืม เอาแบบเร็วเลยนะ นะ ตัวนี้ slow นะ เต่า slow นะ อ่ะ ดูสีกัน นี่เห็นไหม น่ารักมาก น่ารักมากเลย โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เรียบร้อยละ โอเค เต่าไปแล้วนะ ต่อมาดูแฮมเบอร์เกอร์นะ slow เบอร์นี้นะคะ นี่นะ slow เบอร์นี้นะ slow นะคะ นี่ น่ารักมาก แฮมเบอร์เกอร์ นี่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  slow ค่ะ slow เล่นสนุกมากตัวเนี้ย อ่ะ ไปเลยนะ ไปเลยนะ ต่อเลยนะ ถั่วจ้ะ ถั่วก็ไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็ใหญ่นะคะ นี่นะ เต็มมือขนาดนี้นะคะ หน้าแบ๊วมากเลยนะ ดู slow หรือเปล่านะ slow มากนะคะ slow นะ เห็นไหม slow เบอร์นี้เลยนะ slow เบอร์นี้เลยนะ น่ารักมากเลยถั่ว ดู หน้าอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้ของเขานะ มาจากโรงงานอย่างนี้นะ เอ่อ ก็สำหรับเด็กที่ไม่ซีเรียสก็ ซื้อตามที่ชอบแล้วกัน ชอบแบบไหนก็ว่าตามตามนั้น เออ เขามาของเขาแบบนี้ละ นี่ สีชมพูก็มีนะคะ นี่เห็นไหม นุ่มสโลว์มากๆเลย ตัวนี้อีกอันหนึ่ง น่ารักมาก น่ารักมากๆ นี่นะคะ ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ต่อมาก็เป็นเนี่ยค่ะ แตงโมซีกนะ สโลว์นะคะ สโลว์นะ เห็นไหม สโลว์นะคะ ก็ขนาดนี้นะคะ ขนาดประมาณนี้นะ ก็ตัวนี้เป็น กล้วยยืดค่ะ กล้วยยืดนิ่มมากเลย เห็นไหมปูดเนี่ย ตามไปซื้อกันได้ที่แผงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ